สวัสดีจ้า ขนมไหว้พระจันทร์จ้า ของยี่ห้อดังจากเมืองไทยเนาะจ้ะ ยี่ห้อดังจากเมืองไทย นี่แล้วเอามา ยี่ห้อดังจากเมืองไทยเนาะจ้ะ แล้วก็เดี๋ยวสิมาปาดให้เบิ่งเนาะจ้ะว่าข้างในเล่าที่มีบางคนเพิ่นจะถามว่า เอ๊ะ ข้างในอ่ะ มันแห้งไปไหมอ่ะ ไม่ชอบเลยอีหยังแบบนี้เนาะ เดี๋ยวเอจะมาปาดให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ คือที่เอามานี่20ตอน 20ตอนนะจ๊ะ เดี๋ยวสิมาปาดให้เบิ่งนะจ๊ะเนาะ มาปาดให้เบิ่งข้างในคักๆนะจ๊ะเนาะ ขนมไหว้พระจันทร์ นี่แหละจ้า นี่แหละเอามาให้เบิ่ง สวัสดีจ้า สิมาพาให้เบิ่งนะจ๊ะเนาะ นี่นะจ๊ะขนมไหว้พระจันทร์ ของยี่ห้อดังนะจ๊ะ ยี่ห้อดังที่เมืองไทยเนาะ เดี๋ยวเอจะมาปาดให้เบิ่งเพราะว่าจะมีบางเพื่อนๆบางคนที่เพิ่นถามว่า เอ๊ะข้างในเราแฉะบอหรือว่าแห้งไปไหมเนาะจ้ะ ดูนะ ไม่แห้งนะ อร่อยมากขอบอก ยี่ห้อดังนะ แล้วเดี๋ยวมาเบิงมันบ่แห้งแม่เอวะในความรู้สึกเอวาแบบ นี่เลยค่ะ เนื้อแบบแน่นมากไส้ทุเรียน ไส้ทุเรียนนะ ไม่แห้ง แซ่บมาก อร่อย คือแบบว่า เหมาะกับกินกับกาแฟเนาะ น้ำลายแตกขออีกตอนหนึ่ง ทานเลยจ้า ของเอได้มาก ขอกินก่อน 20 ชิ้น สนใจทักมาจ้ะ หลายเติบจ้ะ แซ่บไหม ไส้เน้นๆ อร่อยมาก เอาวางกลับหัว <laughs> ไม่มีผิดหวังจ้า แซ่บๆ ไส้ทุเรียนหมอนทองไข่เนาะจ้ะ ขนมไหว้พระจันทร์ไส้ทุเรียนหมอนทองไข่ เห็นบ่ มามาเด้อ ขนมไหว้พระจันทร์ลอยมาลอยมา เข้าปากมัม ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ไปนำเด้อจ้า ขอบคุณที่เข้ามาติดตามจ้า สวัสดีจ้า